ดูอะไรในป่านะครับผม เผื่อจะมีอะไรดีๆนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาเดินเข้าป่าเข้าดงไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ทักทายกันไปนะครับทักทายกันได้นะครับเป็นกำ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับมาดูกล้วยครับกล้วย อันนี้น้องหล่อมาตัด ปีไปนะครับ ว่าเนี่ยผม กำลังใจนะครับ กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาชมคลิปให้น้องหล่อนะครับผมโอ้นี่ครับมะยมมีลูกหนึ่งครับมะยม <laughs> มะยมมีแล้วครับหนึ่งลูก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝนตกเผื่อจะมีอะไรกินเนาะน้องหล่อก็มาดูนะครับผม อ๋อสะเดา เริ่มแตกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมาดูเห็ดด้วยนะครับเห็ดมีหรือเปล่าครับฝนตกดิน วันนั้นก็ให้เขาได้เห็ดมานะครับผม อากาศแจ่มใสนะครับอากาศแจ่มใสเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมมาดูบรรยากาศยามเช้าอากาศแจ่มใสนะครับอากาศแจ่มใสเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมมาดูบรรยากาศยามเช้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาเดินเข้าป่าเข้าดงไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ทักทายกันไปนะครับทักทายกันได้นะครับเป็นกำ มีลูกตะขบครับ มีของดีๆครับคือลูกตะขบของผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลัง แสงแดดส่องนะครับผมมารับแสงอรุณยามเช้านะครับผม จะได้สวัสดียามเช้านะครับพี่น้องชาวเดียวครับผมวันนี้น้องหล่อก็ <coughs> มาหลังบ้านนะครับมาถ่ายบรรยากาศยามเช้าฝนรินนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับฟังเสียงธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม หน้าตายังหล่อเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาชมคลิปให้น้องหล่อนะครับผมโอ้นี่ครับมะยมมีลูกหนึ่งครับมะยม <laughs> มะยมมีแล้วครับหนึ่งลูกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมาดูเห็ดด้วยนะครับเห็ดมีหรือเปล่าครับฝนตกดิน วันนั้นก็ให้เขาได้เห็ดมานะครับผมใบอ่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสไหมครับผม น้องหล่อก็นี่ครับผม จะเดินเข้าป่าเข้าดงไปนะครับผมเข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับมาดูกล้วยนะครับกล้วย อันนี้น้องหล่อมาตัด ปีไปนะครับ ว่า แถวนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเช้านี้ก็ต้นตะขบเสียงนกไปครับเสียงนกนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาชมคลิปให้น้องหล่อนะครับผมโอ้นี่ครับมะยมมีลูกหนึ่งครับมะยม <laughs> มะยมมีแล้วครับหนึ่งลูกอากาศแจ่มใสนะครับอากาศแจ่มใสเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมมาดูบรรยากาศยามเช้า เนี่ยผม กำลังใจนะครับ มีลูกตะขบครับ มีของดีๆครับคือลูกตะขบของผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจอ่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสไหมครับผมกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาชมคลิปให้น้องหล่อนะครับผมโอ้นี่ครับมะยมมีลูกหนึ่งครับมะยม <laughs> มะยมมีแล้วครับหนึ่งลูก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝนตกเผื่อจะมีอะไรกินเนาะน้องหล่อก็มาดูนะครับผม อ๋อสะเดา เริ่มแตกต้นตะขบเสียงนกไปครับเสียงนกนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ จะได้เปรียวปากกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปไอ้น้อง สดชื่นแจ่มใสไหมครับผมนะครับมาสูดอากาศยามเช้า ก็จะได้สดชื่นนะครับสดชื่นนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม กำลังใจนะครับ แถวนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเช้านี้ก็กินแล้วครับมะยมมะยมนะครับผม <coughs> เอาล่อพี่น้องหน่อยนะครับผมมะยมเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากอร่อยจบด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม หน้าตายังหล่อเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ได้เปรียบปากกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปไอ้น้อง สดชื่นแจ่มใสไหมครับผมนะครับมาสูดอากาศยามเช้า ก็จะได้สดชื่นนะครับสดชื่นนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ มีลูกตะขบครับ มีของดีๆครับคือลูกตะขบครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังต้นตะขบเสียงนกไปครับเสียงนกนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ มีลูกตะขบครับ มีของดีๆครับคือลูกตะขบครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลัง มีลูกตะขบครับ มีของดีๆครับคือลูกตะขบครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใบอ่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสไหมครับผมกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมาดูเห็ดด้วยนะครับเห็ดมีหรือเปล่าครับฝนตกดิน วันนั้นก็ให้เขาได้เห็ดมานะครับผมนี่นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม หน้าตายังหล่อเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมาดูเห็ดด้วยนะครับเห็ดมีหรือเปล่าครับฝนตกดิน วันนั้นก็ให้เขาได้เห็ดมานะครับผมเอานะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ๋อนี่อีกลูกนะครับนี่ กำลังอ่อนๆครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม โอ้นี่ครับ กำลังจะได้เอานะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เนี่ยผม กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝนตกเผื่อจะมีอะไรกินเนาะน้องหล่อก็มาดูนะครับผม อ๋อสะเดา เริ่มแตกต้นตะขบเสียงนกไปครับเสียงนกนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ จะได้เปรียวปากกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปไอ้น้องฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับฟังเสียงธรรมชาตินะครับผม ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับมาดูกล้วยนะครับกล้วย อันนี้น้องหล่อมาตัด ปีไปนะครับ ว่าอ๋อนี่อีกลูกนะครับนี่ กำลังอ่อนๆครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม โอ้นี่ครับ กำลังจะได้ แถวนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเช้านี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝนตกเผื่อจะมีอะไรกินเนาะน้องหล่อก็มาดูนะครับผม อ๋อสะเดา เริ่มแตกขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝนตกเผื่อจะมีอะไรกินเนาะน้องหล่อก็มาดูนะครับผม อ๋อสะเดา เริ่มแตกต้นตะขบเสียงนกไปครับเสียงนก